รองคณบดีสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยชื่อดังของจีนได้ขึ้นเวทีบรรยาย เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่เซี่ยงไฮ้ ตี้ตงเฉิงบรรยายในหัวข้อ การที่จีนเปิดอุตสาหกรรมการเงินนั้นได้ดึงดูดหมาป่าจากวอลล์สตรีทหรือไม่ การบรรยายดังกล่าวมีผู้เข้าชมออนไลน์มากกว่าล้านครั้ง ตี้เอ่ยถึงความลับที่เปิดเผยในคำบรรยายของเขา เขากล่าวว่าสถาบันหลายแห่งและชนชั้นนำในวอลล์สตรีทเป็นเพื่อนเก่าของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เขาไม่ได้เอ่ยชื่ออย่างเจาะจง แต่หนึ่งในตัวอย่างที่สำคัญที่สุดคือ บริษัทวาณิชธนกิจ JP Morgan และโครงการเหล่าลูกชายลูกสาวของบริษัท ระหว่างปี 2549 ถึง 2556 JP Morgan ได้จ้างเด็กฝึกงานและพนักงานประจำประมาณ100 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกชายและลูกสาวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน เมื่อดูจากมุมมองของความเป็นมืออาชีพ พวกเขาไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ แต่มันเป็นส่วนสำคัญในความพยายามของธนาคารที่จะสร้างสายสัมพันธ์กับจีนและทำกำไรในธุรกิจ ทางการสหรัฐอธิบายถึงโครงการนี้ว่า คอร์รัปชัน ตรงๆ ง่ายๆ และมีอิทธิพลในทางทุจริตต่อเจ้าหน้าที่รัฐ ในปี 2559 JP Morgan ถูกปรับ 264 ล้านดอลลาร์ บทความของ South China Morning Post ระบุว่า ค่าปรับโครงการเหล่าลูกชายและลูกสาวของ JP Morgan ไม่อาจหยุดการจ้างงานที่ผิดจริยธรรมของ Wall Street ได้ แต่ทำให้ต้นทุนการทำธุรกิจในจีนสูงขึ้น ความพยายามของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการชักจูง Wall Street ยังไม่หยุดในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา หวังชี่ซาน รองประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้พบกับเพื่อนเก่าจาก Wall Street 3 ครั้ง หวังรับผิดชอบด้านการเงินและการค้า และถูกมองว่าเป็นบุคคลที่ดูแลความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ เครือข่ายใน Wall Street ระดับลึกของหวังถูกฟูมฟักมาหลายปี เมื่อเดือนพฤษภาคม 2561 หวังได้พบกับกลุ่มผู้แทนของผู้นำธุรกิจสหรัฐ และอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงทางการเมืองในปักกิ่ง สมาชิกดังกล่าวมีทั้งเฮนรี่ พอลสัน อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐ และจอห์น เทอร์ตัน อดีตประธานโกลแมนแซก โกลแมนแซกเข้าสู่ประเทศจีนในช่วงทศวรรษ 90 และได้รับความไว้วางใจจากพรรคคอมมิวนิสต์จีน ด้วยการเชื่อมความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรค พรรคคอมมิวนิสต์จีนปฏิบัติต่อโกลแมนแซกอย่างไม่มีใครเหมือน โกลแมนแซกเป็นบริษัทแรกที่ได้รับใบรับรองด้านการลงทุน และเป็นบริษัทนายหน้าต่างชาติแห่งแรกที่ได้รับการรับรองในประเทศจีน เมื่อเดือนกันยายนปี 2561 หวังได้เชิญผู้นำสถาบันการเงินรายใหญ่ของสหรัฐไปปักกิ่ง เพื่อร่วมงานโต๊ะกลมทางการเงินระหว่างจีนกับสหรัฐ และหวังต้องการให้พวกเขาช่วยออกแรงโน้มน้าวรัฐบาลของทรัมป์ แต่ไม่ได้ผล มีรายงานว่าฝ่ายที่ได้รับเชิญได้แก่ Blackstone Group Citigroup Goldman Sachs JP Morgan Chase และ Morgan Stanley เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา พรรคคอมมิวนิสต์จีนจัดประชุมทางการเงินที่เซี่ยงไฮ้ หวังก็ได้พบกับเพื่อนเก่าจากวอลล์สตรีทอีกครั้ง ชนชั้นนำในวอลล์สตรีทเหล่านี้ที่มีสายสัมพันธ์กับพรรคคอมมิวนิสต์จีน ล้วนแต่ทำกำไรจากพรรคในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา จากการเติบโตของตลาดจีน